เปลี่ยนที่ดิ
ตั้งเองเลยไหมไอ้บริษัทล้มทั้งยืนอะไรที่เคยจะตั้ง
แค่ชื่อลูกค้าก็ไม่เข้าแล้วบริษัทล้มทั้งยืน
จะลดให้มี
ไม่คุยด้วยดีกว่านะฮะ
คือถ้าสมมุติว่าเราไปเปลี่ยนที่ทำงานแล้วเราก็ต้องพัฒนาตัวเองด้วยไงพี่
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
เช่
ไปเรียนต่ออย่างนี้
เออ
พี่เคยไปโรงเรียนแล้วพี่รู้สึกว่าพี่เก่งกว่าครู
เลยดีวะ
คือไปถึงเนี่ยแทนที่เขาจะสอนพี่พี่กลับไปสอนเขาแทน
สอนเขา
พี่เลยรู้สึกไม่เอา
คือเดินขึ้นไปแล้วปิ้งสไลด์แล้วก็กำไมค์แทนเลยเหรอ
ใช่รู้สึก
นัตตี้เราไม่น่าคุยกับคนอย่างนี้นานเลย
ชีวิตคนเรามันต้องดิ้นรน ผมทำงานมา5 ปี เริ่มที่แรกสตาร์ท10,000 เดียว ทำไป2 ปีได้โปรโมทขึ้นมาเป็น 12,000 แต่เงินเดือนขึ้นปีละ 4% คือสมมติผมยังทำงานอยู่ที่แรกมาเรื่อยๆเนี่ยจนถึงตอนนี้อายุ30ผมมีเงินเดือนแค่ 14,000 ในตำแหน่งธุรการ โห ทำจนอายุ30มีเงินเดือนแค่ 14,000 รถไฟฟ้าก็หมดแล้วมั้งไหนจะค่าที่พักอีกนี่ไม่รวมกินนะเนี่ย โอ้ เครียดเครียดเครียด
มีคนเครียดอ่ะมีคนเครียด
อาร์ต
ครับผม
มีคนเครียด
เครียดอีกแล้วเหรอ
โอ้ย แต่งตัวเป็นพนักงานมากเลย
เครียดทุก EP เลยเนาะ
ทำไมปัญหาชีวิตมันเยอะหรอหรืออะไร
มันไม่โอเคนะถ้าเกิดทำงานไปเรื่อยอายุ30เงินเดือน 14,000 เองนะ
เออ
ตายนะ
ไม่พอนะค่ารถก็หมดแล้วป่ะ
ก็ใช่อะสิค่าครองชีพก็สูง
ลูกก็ยังเล็ก
วางได้หรือยัง
วางสิ
เอาละลูกค้ารักแล้ว
นะเห็นชัดแล้วตอนเนี้ย
โอ้ย ฝากมาเยอะไงออฟฟิศเราอะชอบฝากสั่งนี่
อ๋อ
แล้วไงเครียด
เครียดอะไรอาร์ต
อ่านอะไรอยู่อะ
ผมรู้สึกว่าผมทำงานผิดที่ว่ะเฮีย ทำไปก็ไม่รวยอ่ะไม่ไหวหรอกเงี้ย
ตอนนี้พี่อาร์ได้เงินเดือนเท่าไหร่อะ
เอาเรื่องจริงหรือเรื่องปลอม
เอาเป็นว่าเงินเดือนมีหรือเปล่าก่อนที่พวกพี่ทำอ่ะ
เออ
เงินเดือนไม่มี มีแต่ค่าจัด
อ๋อไม่ได้ค่าจัดแล้วมันพอไหม
ใช่
ปริมปริม
ปริม
ปริมปริม
ปริมปริมก็บอกแล้วอย่าเข้าไปอ่านมากเว็บพวกนี้แล้วก็จิตตกออฟฟิศจิตไม่ตกวันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องทำงานผิดที่มันถึงไม่รวยสักทีไง
เขาต้องทำไงอะให้ถูกอะ
นี่
ย้ายไหม
ฮะ
ย้าย
ไปสุ่มสี่สุ่มห้าย้ายไม่ได้วันนี้ต้องมาคุยกันใจเย็นๆ
เอางี้กินก่อน
ไม่รู้ใครปลอมกับใครนะตอนเนี้ย
แล้วไม่รู้มันหิวมาจากไหนด้วย
ใช่
มันเหมือนไม่ฟังอะไรพวกเราแล้วมันแกะทาโกยากิก่อน
ไม่นี่หนูอะเห็นพี่เครียดไงการกินอะช่วยทำให้เราหายเครียด
นี่เรื่องจริงปะเนี่ย
เออแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันว่าวิธีแก้ปัญหามันคืออะไร
ได้
กินทาโกะก่อนเลยเหรอ
มีน้ำจิ้มด้วยนะ
ร้อนไหมเนี่ย
วิธีเทสร้อนไม่ร้อนคือมึงจุ๊บเข้าไปที่ทาโกยากิเลยเหรอ
เย็นเอ้ยร้อนไหม
ใคร
โอ้ร้อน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 
สอนมึงวะเนี่ย ไอ้เรื่องทำงานผิดที่ไม่ผิดที่นี่นะอาร์ตลองวิเคราะห์ดูนะทำที่เดิมมานานเกินไปหรือเปล่า
ผมทำที่เดิมมา11 ปีแล้ว
ใช่มึงก่อนกูปีหนึ่ง
ใช่
ทำ11 ปีรู้ไหมว่ากี่ปีกว่าจะดัง
น่าจะ10ป่ะ
โอ้
ยังไม่ดังเลยตอนนี้
หรือจะลองเปลี่ยนจ็อบดูบ้างไหมล่ะเปลี่ยนบริษัทดูชีวิตอาจจะแบบก้าวไปอีกขั้นหนึ่งไหม
อีกอย่างหนึ่งนะอาร์ต องค์กรก็เป็นสาเหตุนะของการทำงานผิดที่แล้วก็ไม่รวยสักทีโทษองค์กรลองดูซิลองโทษองค์กรดูลองมองดูดีๆซิมันเป็นออฟฟิศหรือเปล่าที่ขาลงอ่ะไม่ใช่อาร์ตหรอก
หรือเปล่า เออมันไม่ใช่ปัญหาที่พี่แหละ
ไอ้ที่ไม่รวยอ่ะเพราะออฟฟิศเราไม่รวยหรือเปล่าเราก็เลยไม่รวยด้วยไง
อืม
ออฟฟิศไม่ค่อยมีลูกค้าเขาเลยมาตัดเงินพวกเรา
ใช่
ใช่
แต่เขาก็ต้องบอกว่าก็ช่วงนี้เศรษฐกิจมันแย่ครับก็ต้องช่วยกันหน่อยครับ
ใช่
ก็บอกอยู่ในกรุ๊ปไลน์ไงมึงไม่ได้อ่านเหรอ
พี่ว่าพี่อาร์ตอะได้เงินเดือนมาแต่ว่าไม่รู้จักเก็บหรือเปล่า
เฮ้ย
เออแบบเงินเก็บมันแบบไม่
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยจริงว่ะ
เฮ้ย
ถ้าพี่ตอบกว้างๆมันไม่เหลือให้เก็บพี่ไม่ได้ว่าใช้สุรุ่ยสุร่ายนะ
อ่ะแล้วมันหายไปไหนอะ
เอา
เออเล่าสิ
เดือนหนึ่งก็ต้องมีค่าไฟค่าน้ำ
ค่าไฟ
อ่า
ค่าโทรศัพท์
ค่าน้ำ
อ่า
อืม
ค่าน้ำมัน
อ่า
อืม
บัตรเครดิตเมีย
อ่าอ่า
อืม
ก็แค่นี้เอง
หมดแล้ว
หมดแล้ว
ผ่อนบ้านมีปะ
ผ่อนบ้านไม่มี
ไม่ได้มีภาระอะไรนี่
ไม่มี
อุ้ยแล้วมันหมดจากไหนอะพี่เผือก
นี่มึงถามกูนี่ มึงถามกูนี่
เอา เปลี่ยนฟัง
อ้าวมาคุยกันหน่อย
โอ้
มีผ่อนบ้านไหม
มี
ผ่อนรถ
ผ่อนบ้านก็100K แล้ว
ลดอีก 50,000K อีก 50K
กูเอาแค่สองค่านี้ก็ไม่พอจ่ายแล้ว
ก็ค่าก็
วันวันนึงกูต้องทำงานเอาดาบหน้านะตี้
ก็แสดงว่ามันเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายเยอะอาจจะไม่ใช่เรื่องของเงินเก็บไม่พอ
ค่าใช้จ่ายเยอะไม่เกี่ยวกับเรื่องงานหรอกเฮ้ยมึงเอาไปแช่ตู้เย็นเถอะถ้ามันร้อนขนาดนั้นน่ะกินเย็นๆไปเลย
หรือ พี่ไม่ต้องกินก็ได้นะเอาจริงไหม
มันไม่หายร้อนเลยทีนี่ร้อนมาถึงไม้แล้วเนี่ย
หรือ
หรือมันเป็นเรื่อง
เงิน ค่าใช้จ่ายก็โอเคใช่ไหมบริหารได้ใช่ไหมออฟฟิศก็โอเคหรือเป็นที่เจ้านายล่ะ
บางทีอะเราไม่โตเพราะเจ้านายไม่แบบไม่ support เรา
เขาไป
มันมีเรื่องนั้นอยู่นะ
โอ้ย
ใช่
คนชอบบอกว่าพี่งานเยอะนะ
อืม
พี่นั่งนึกหลายทีนะ พี่ไม่เคยมีงานในออฟฟิศพี่เลยพี่มีงานข้างนอก
พี่ยืนยันได้ว่าหัวหน้าผลักดันเขานะ
ใช่
หัวหน้าเอ็นดูเขามากเลยนะ
อ๋อจริงเหรออ้าวแล้วถ้าอย่างนั้นมันทำไมอะ
หรืออาร์ตไม่ผลักดันตัวเองอะ
เออจริง
ฮะเราอยู่แต่ใน safe zone หรือเปล่า
เออพี่ไม่ออกจากกรอบไงพี่ก็เลยไม่รู้ว่าพี่ไปได้ไกลกว่านี้นะอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่
สรุปมันจะให้กูออกหรือไม่ให้กูออกเนี่ย สรุปจะให้กูออกหรือไม่ให้กูออกพี่นะ
ปรึกษากันอยู่
พี่เป็นคนไม่เคยท้อกับงานพี่สู้ทุกงานเช้าสายบ่ายเย็นพี่รับหมด
อืม
พี่ทำหมด
ถ้าไปงานไปถ่ายในถ้ำอะ
ในถ้ำไม่ไป
เรานี่ไงเราเลือกหรือเปล่า
นี่เริ่มไม่สู้แล้วไง
ในถ้ำเราไปละ
ในป่าปะไปไป
ไปไหม ไปไปเหมือนกันทั้งนั้นอ่ะ
เอาพี่ไม่ไป
เห็นป่ะ
พี่ไม่ไป
เห็นไหมเรื่องมันอยู่ตรงนี้แหละ
เอาอย่างนี้แล้วเราต้องประเมินตัวเองสักปีเท่าไหร่ดีอะว่าอยู่นานไปแล้วอะอาร์ต
สามก็เนี่ยรู้แล้วล่ะ
สามก็
<laughs> สามควรจะรู้แล้วเนาะ
สามพอจะรู้แล้ว
สามน่าจะเป็นเริ่มแบบสุดๆห้านี่คือต้องเริ่มมองตัวเองละ
เอาอย่างออฟฟิศเก่าผมอะโฆษณาผม5 ปีพอดีนะออกอะ อย่างอาร์ตนี่ว่า3
ถ้าพี่
ก็ 3-5ปีใช่ไหม
หรือ 5 ใช่ไหม
3 ถึง 5 ปี
แต่อยู่มา11แล้วนี่
11 ปีหน้า 12 แล้วพี่ก็รอชดเชยไม่เป็นไรหรอกพี่รอชดเชยแล้ว
<laughs> อ๋อร้อยเขาเชิญออก
ก็เขายื่นมาพี่ก็ไป
<laughs> เอางี้เฮ้ยนัตตี้ต้องช่วยแก้ปัญหาอาร์ตแล้วไม่งั้นอาร์ตมันแย่แน่ตอนเนี้ย
เฮ้ยอ่ะ เออ คือถ้ามันถึง3-5 ปีแล้วมันแบบโอเคมันมีปัญหาเราเห็นปัญหาแล้ว
ทำไงดีนะ
เราจะมีวิธีแก้อะไรบ้างหนูว่าก็นั่นแหละที่เราบอกไงว่าตั้งบริษัทขึ้นมาหรือไม่พี่ก็เปลี่ยนบริษัทไปเลยเปลี่ยนที่ดิ
ตั้งเองเลยไหมไอ้บริษัทล้มทั้งยืนอะไรที่เคยจะตั้งนะ
<laughs> ลบทั้งจริงคือ
ใช่ไหม
แค่ชื่อลูกค้าก็ไม่เข้าแล้วบริษัทล้มทั้งยืน
แต่ลบไม่มี
ไม่คุยด้วยดีกว่านะฮะล้มทั้งยืนครับ
เทไปเลย
ไม่ใช่อะไรรวยอย่างเฮียน่ะทำให้มันจริงจังสิ
เออ
เอาละเอาต้องเอาละ
ลองดู
ลองเปลี่ยนที่ทำงานดู
หรือ
เฮ้ยมีเหลือให้ด้วย
คือถ้าสมมติว่าเราไปเปลี่ยนที่ทำงานแล้วเราก็ต้องพัฒนาตัวเองด้วยไงพี่
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
ใช่
ไปเรียนต่ออย่างนี้
เออ
take คอร์สออนไลน์อย่างนี้พี่เดี๋ยวนี้มันไม่ต้องไปเรียนต่างประเทศแล้วในประเทศนี่มีคอร์สให้เลือกเพียบ
ใช่
พี่เคยไปโรงเรียนแล้ว
เฮ้ยเวอร์เวอร์เวอร์
พี่รู้สึกว่าพี่เก่งกว่าครู
มันเป็นอย่างนั้นไปอีกพี่เผือกไงดีวะ
คือไปถึงเนี่ยแทนที่เขาจะสอนพี่พี่กลับไปสอนเขาแทน
สอนเขา
พี่เลยรู้สึกไม่เอา
นี่
คือเดินขึ้นไปแล้วปิ้งสไลด์แล้วก็กำไมค์แทนเลยเหรอ
ใช่รู้สึก
นัตตี้เราไม่น่าคุยกับคนอย่างนี้นานเลย
เออคือพี่เขาเก่งเกินไปย้ายเถอะ
ว่าสั่งโกเจกกินอะไรดีกว่ามีประโยชน์กว่าเยอะเลย
นี่ทางนี้
อ๋อเหรอกินไปแล้วลูกนึง
นี่ยังร้อนอยู่เลยจะ
โอ้ย อย่างนี้อาร์ตมีงานอดิเรกไหมอย่างตีกอล์ฟใช่ไหมคุณเป็นงานอดิเรกใช่ไหม
ใช่
ทำให้มันเป็นรายได้ได้ไหม
ซึ่งผมกำลังทำอยู่
เผือก
ผมจะสอบโปรสิ้นปีนี้แล้วเดี๋ยวผมจะเป็นโปรสอน
ทำ อือหือ ไปเป็นอาจารย์อย่างเงี้ยเหรอ
เรียนไหม อยากจับกรี๊ดไหม
หาลูกค้าตอนนี้เลยนะ แปลว่าอะไรอ่ะแป๊บนึงหนูไม่เก็ต
จับกริปไง
อ๋อ
จับกริปนะต้องกำกริปอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะเขาจะอ้อมอ้อมมา
ไม้ อ๋อ
นะ
เอาไหม
จับคลิปไหม
คนแรกเลยลูกศิษย์โปรตีนเขาชื่อโปรตีน
เรียนฟรีไหม
มือมันเรียน ใช้เงินมาเพื่อจะมาสอนถ้าเกิดคนที่ดูอยู่มันไม่ได้เล่นกอล์ฟไม่ได้อะไรเงี้ย
ก็เล่นซะสิ
มันเป็นอย่างนั้นไปอีกเพื่อนหนูพี่เขาว่าเอาสิ่งที่เขาชอบมาขายในออนไลน์เดี๋ยวนี้อินสตาแกรมอ่ะมันทำร้านขายออนไลน์ได้เลยพี่
อ๋อ
get ป่ะเพื่อนหนูชอบปลูกต้นไม้อย่างเงี้ยมันก็ขายต้นไม้ในออนไลน์
อ๋อเหรอ
สิ่งที่พี่ชอบขายไม่ได้พี่ต้องซื้อ
พี่ลองทำดูเป็นธุรกิจไหมล่ะ หนูว่านะแล้วพี่ก็โพสต์เลย
อ๋อเหรอให้พี่เปิดเป็นเจ้าของนะใช่ไหม
หนึ่งสอง เอออย่างนั้นเลยหนูว่า work รวย
น่าสนใจ
ไม่เป็นแผนไทยไง
แผนไทย
แผนไทยไงเป็นแบบวิทยาศาสตร์ใช้วิทยาศาสตร์ด้วยเฮ้ยน่าสนใจลองดูอะไรที่เป็นงานอดิเรกเราลองทำให้มันสร้างรายได้ดูอาร์ตแต่จริงๆเรื่องนี้นี่ยากนะ
ไทย
ถ้าเกิดความคิดแบบนี้แล้วเพราะว่ามันมีหลายปัจจัยไงอาร์ตยังไงก็แล้วแต่เราต้องลองวิเคราะห์ตัวเองวิเคราะห์สิ่งที่อยู่รอบตัวแล้วพัฒนาทุกอย่างลองดูสู้อีกสักครั้งนะอาร์ต
หนูว่ามันต้องเห็นปัญหาก่อนเราจะได้แก้มันถูกที่พี่ กูอีกแล้ว
อ๋อแล้วไม่
inner
แล้วแก้ถูกที่ด้วย
ถึงนี่กับในหัว
สรุปทุกเรื่องในโปรเจกต์นี่คือกูล้วนๆเลย
คุยแล้วเครียดอ่ะ หาอะไรกินหน่อยดีกว่า
หนูซื้อมาให้พวกพี่หนูเปิดมาให้ตั้งแต่
เฮ้ย
เอามา
ตอนไหนแล้วเนี่ย
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
โอ้เนี่ย
เออมี2กล่องด้วยเนี่ยอ่ะ
นี่อะไรนี่สั่งอะไรมา
ทาโกยากิไงครูเจ้านี้ดังมากนะพี่เออ
เหรอ ดังในแง่ของรสชาติอร่อย
เย็นเย็น
ทาโกยากิที่เย็นที่สุดในกรุงเทพอย่างเงี้ยเหรอ
ขอโทษโทษอร่อย
อร่อยสิเออ
อร่อยสิ
อร่อย
ตอบค่าก็พอแล้ว
ถ้าเราไม่ใช่ทางก็อย่าไปฝืนมันเออ
เย็น นี่อาร์ตกินแล้วก็นึกขึ้นได้อย่างหนึ่งเลยที่ไปทำได้ตอนนี้เลยนะลดค่าใช้จ่ายเราได้ด้วยนะ เวลาจะสั่งอาหารอะไรอ่ะ ไม่ต้องโอนเงินสด เอาเข้าใส่ไว้ใน wallet อ่ะ
โอ้
ของ GoPay อ่ะ
อ๋อ
เออบางทีผมไม่มีเงินสดในตัวเลยนะ
แล้วจะได้จำกัดงบการกินได้ไงเราอะกินเยอะ
อ๋อ เดือนหนึ่งเราใส่ไป 3,000ไม่เกินนี้อย่างเงี้ยเหรอ
เดือนนึง แล้วเรากินเท่านี้
เออเอ้ยหนูว่าเป็นตัวช่วยที่ดีนะพี่
ใช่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 เข้าใจไหม
เออว่ะ
ใช่ไหม
อันนี้
พี่จะได้ไม่ต้องไปกินดึกๆถูก
หมดในแค่นี้ในเดือนนี้ก็คือจบเลย
เออ
ถูก
เราก็ต้องประคองเอาเอง
ถูก
ถูก
อาจจะ save เขาบอกว่ากินไปแล้วออกกล้องไม่ดี
อ๋อโอเคมา
หันหลัง คืออาจจะ safe คือมันเป็นเรื่องของ
กลับมานี่
กูเลือกกินดีกว่า
ทีนี้นี่ท่านผู้ชมคะ
เฮ้ยโหจริงจังขึ้นมาเลย
หนูอะรู้สึกว่าตอนนี้เรามี3มุมมองไงพี่แต่ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยเขาเข้ามาคอมเมนต์มาแชร์เรื่องราวของเขาเนี่ยเราจะได้เห็นมุมมองอื่นมากขึ้นและมันอาจจะทำให้พี่เจอแสงสว่างที่ดีขึ้นได้
อ่ะ
นั่นแหละหนูก็เลยว่าอยากจะชวนทุกคนมาคอมเมนต์มาแชร์เรื่องราวของตัวเองหรือว่าจะมาแชร์วิธีแก้ปัญหาก็ได้
จะได้เห็นแสงสว่าง
ใช่
บางทีเราอาจจะ ในความคิดเราเองไม่รู้ใช่ไหมใช่มันไม่มีทางออกเผื่อเอาคนอื่นมาช่วยได้
ใช่
<coughs> วันนี้ดีเลย
ถูก
เยี่ยมเลย
วิธีที่ถูกต้อง
รีบพิมพ์เข้ามาเพราะผมตอนนี้ผมโง่มาก